สวัสดีค่ะเด็กๆ ครูชื่อครูสิริรัชนีกร เวียงวลัย สอนวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับจดหมายถึงบิดามารดานะคะ ค่ะนักเรียนตั้งใจฟัง นักเรียนนำหนังสือพอวขึ้นมา แล้วเปิดไปในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะคะ ดูตัวอย่างการเขียนจดหมายถึงบิดามารดานะคะ ค่ะตัวอย่างนะคะแบบฟอร์มการเขียนจดหมายถึงบิดามารดานะคะ นักเรียนเรียนมาแล้วการเขียนจดหมายถึงเพื่อนก็แบบฟอร์มเดียวกันก็คือด้านขวาสุดก็จะเป็นชื่อที่อยู่ ชื่อที่อยู่ของใครเอ่ยจำได้ไหมคะ ชื่อที่อยู่ของใครคะผู้ฝากตัวเราเองนั่นเองนะคะ นี้ตรงกึ่งกลางก็คือเป็นวันที่ ด้านซ้ายสุดก็จะเป็น คำขึ้นต้นเห็นไหมคะนักเรียนลองดูตัวอย่างหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบตามไปก็ได้นะคะ ดูเว้น ระยะห่างนะคะเป็นอย่างไรบ้างด้านขวาสุดก่อนเริ่มใหม่ค่ะเห็นไหมเขามีขีดช่องสีน้ำเงินกะประมาณนะคะเราแบ่งเป็นสามส่วนก็ได้นะคะใน หน้าจดหมายนะคะที่เราจะเขียนลงไปในกระดาษใช่ไหมคะลองทำตาม ลองเว้นวรรคดูลองหาดูค่ะ ว่ามุมขวาสุด ด้านหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบก็เป็นช่องที่เท่าไหร่คะเริ่มเขียน เลขห้าสิบเห็นไหมคะห้าสิบ ในช่องที่สี่ใช่ไหมคะเช่นเดียวกันหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบสองก็กะประมาณ เราเขียนชื่อที่อยู่ของเรา ห้าสิบ ทับสี่ ซอยเพชรเกษม สี่สิบแปดบรรทัดหนึ่งมันหมดแล้วใช่ไหมคะเราก็ไปต่ออีกบรรทัดหนึ่งไม่ต้องเว้นบรรทัดก็ได้ แขวงบางด้วน เขตภาษีเจริญ กรุงเทพนะคะ ใส่ไปยานน้อยซะ รหัสก็คือรหัสไปรษณีย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหกศูนย์จำได้ไหมคะเราต้องใส่ ค่ะอีกบรรทัดหนึ่งเราก็เขียนตรงกึ่งกลางที่เราหาได้แล้วเราก็ เขียนวันที่ลงไปสมมติเป็นวันที่สิบ เราก็เขียนสิบมกราคมพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนี่คือตัวอย่างสมมุตินะคะ ต่อไป หลังจากเขียนที่อยู่ของเรา เขียนวันที่เรียบร้อยแล้วเราก็เขียนคำขึ้นต้นด้านขวาสุด เริ่มต้นก็คือกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพเห็นไหมคะค่ะนี่คือ รูปแบบการเขียนจดหมายถึงบิดามารดานะคะ ค่ะ การเขียนจดหมายถึงบิดามารดา ต้องใช้ภาษาที่สุภาพเพื่อแสดงความเคารพนะคะ สมมติว่าเราเรียนอีกที่หนึ่งปิดเทอม เราไม่ได้กลับบ้านเพราะเป็นช่วงโควิดใช่ไหมคะ ก็เล่าประสบการณ์ต่างๆให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับทราบนะคะ คิดถึง เข้าใจไหมคะเราดังนั้นเราต้องเขียนจดหมายให้ถูกแบบฟอร์มให้ถูกต้องการใช้คำขึ้นต้น และคำลงท้ายของจดหมายถึงบิดามารดาจำได้ไหมเอ่ย ที่เราเรียนไปแล้ว คำขึ้นต้นของบิดามารดาก็คือกราบเท้าสมมติเราเขียนถึงคุณพ่อเราบิดานะใช่ไหมคะกราบเท้าคุณพ่อที่เคารพคำขึ้นต้นนะคะ ส่วนคำลงท้าย ด้วยความเคารพอย่างสูงเราก็เขียนแล้วก็ลงชื่อเรานะคะเป็นชื่อเล่นก็ได้ ต่อไปมารดาก็คือแม่ของเรา คำขึ้นต้นก็เช่นเดียวกับเขียนจดหมายถึงพ่อนะคะก็คือกราบเท้าคุณแม่ที่เคารพนะคะ คำลงท้ายก็เช่นเดียวกันด้วยความเคารพอย่างสูงเราก็ลงชื่อของเรานะคะ นี่คือ คำขึ้นต้นและคำลงท้ายนะคะส่วนการใช้คำสรรพนาม การเขียนจดหมายถึงคุณพ่อคุณแม่ นะคะก็คือบิดามารดา เราเรียกว่าคุณพ่อก็ได้คุณแม่ก็ได้ ท่านก็ได้ ใช่ไหมคะ ทีนี้ เรียกตัวแทนตัวเราเอง คนที่เราเขียนจดหมายคือตัวของเราเองก็คือลูก ผมถ้าเป็นผู้ชายก็ผมถ้าเป็นผู้หญิงก็หนูใช่ไหมคะค่ะดูตามแบบฟอร์มนะคะในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ ค่ะทีนี้หลังจากที่เราเขียนคำขึ้นต้นเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเริ่ม คุยกับคุณพ่อคุณแม่ทางจดหมายนะคะเริ่มบรรทัดแรกนะคะเราก็เว้นวรรคตอนคุณครูสอนแล้วว่าการเว้นช่วงวรรคเว้นวรรคตอนอย่างไรบ้างนะคะเริ่มย่อหน้านะคะการเขียนพยายามอย่าเขียนติดกันนะคะบรรทัดแรกเราก็ย่อหน้าเขียนคำว่าสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ เริ่มต้นเขียนสวัสดีตรงกับคำว่าเท้าเห็นไหมคะกราบเท้าก็คือย่อหน้าสักสองสามตัวอักษรนะคะ สามสี่ตัวอักษรค่ะเราก็เขียนเรียบร้อยแล้วเว้นวรรคนิดหนึ่งสบายดีไหมครับนะคือเราถามคุณพ่อคุณแม่ ผมสบายดีมากเลยแต่คิดถึงคุณพ่อคุณแม่ที่สุดในโลกนี้ นะคะเป็นย่อหน้าแรกต่อไปย่อหน้าที่สองเราก็เขียนให้ตรงกับคำว่าสวัสดีครับเห็นไหมคะ เมื่อวานนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมสนุกมากเราก็เล่าเรื่อง ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นซองจดหมายถึงบิดามารดาที่เราฝากส่งไปรษณีย์นะคะ ก็เหมือนเดียวเช่นเดียวกับ การเขียนซองจดหมายถึงเพื่อนนะคะ ก็จะมีด้านขวาสุดก็จะมีดวงตราไปรษณียากรคือสแตมป์นะคะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นชื่อและที่อยู่ผู้ฝากของเราเองตัวเราเองเห็นไหมคะกึ่งกลางก็จะเป็นชื่อที่อยู่ของผู้รับคุณพ่อคุณแม่เรานั่นเองนะ ลองดูสิคะ ด้านซ้ายมือก่อนนะเราเขียนชื่อที่อยู่ของเรา ชื่อธีระชัยเราก็เขียนธีระชัยนามสกุลผาสุขเห็นไหมคะ ห้าสิบทับสี่ซอยเพชรเกษมสี่สิบแปดแขวงบางด้วน เขตภาษีเจริญกรุงเทพพยานน้อยอย่าลืมรหัสไปรษณีย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหกศูนย์ทีนี้ชื่อผู้ฝากก็ให้ตรงกับในจดหมาย ด้านในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบสองด้านขวาสุดเห็นไหมคะด้านขวาสุดที่เราเขียนลงไป เลขที่อยู่ของเราให้ตรงกันเห็นไหมคะสังเกตดูนะคะ ด้านขวามือในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบสามก็จะเป็น ไปรษณีย์ดวงตราไปรษณียากรก็คืออะไรเอ่ยสแตมป์นั่นเองค่ะต่อไปตรงกึ่งกลางก็จะเป็นชื่อที่อยู่ของผู้รับคุณพ่อคุณแม่เรานั่นเอง สมมุติชื่อยงยุทธ นามสกุลผาสุขเห็นไหมคะก็เขียนไปที่อยู่ ห้าสิบ ทับสี่ ซอยเพชรเกษมสี่สิบแปด แขวงบางด้วน เขตภาษีเจริญกรุงเทพเห็นไหมคะก็เขียนไป รหัสไปรษณีย์ก็หนึ่งศูนย์หนึ่งหกศูนย์เขียนไปเรียบร้อยนี่คือรูปร่างหน้าตาของอะไรคะซองจดหมายที่เราจะส่งทางไปรษณีย์นะคะอย่าลืมรหัสไปรษณีย์ นะคะทำไมจึงมีรหัสไปรษณีย์เพราะอะไรนักเรียนทราบไหมคะรู้ไหมคะ เพื่อสะดวกในการส่ง ตามหมายเลขเห็นไหมคะตามหมายเลข จำได้ไหมเอ่ย นักเรียนลองเปิดในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดดู หมายเลขนะคะ สามแทนภูมิภาคเห็นไหมคะภูมิภาคภาคอีสาน หมายเลขสี่ แทนจังหวัดไปดูที่รหัสไปรษณีย์นะคะที่เป็นช่องเป็นตัวเลขนะคะแทนจังหวัดต่อไปหมายเลขศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นั่นก็คือแทนท้องที่หรืออำเภอ ต่างๆเห็นไหมคะ ตามเพราะเขาจะได้คัดแยกให้ถูกต้องสมมติหมายเลขหนึ่งอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นอยู่ภาคกลางใช่ไหมคะมาแทนภูมิภาคอยู่แถวกรุงเทพอย่างเงี้ยเขาก็จัดส่งได้สะดวกได้ง่ายขึ้นอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ค่ะ เรียบร้อยถ้านักเรียนไม่เข้าใจนักเรียนลองฝึกอ่านดูอีกครั้งหนึ่ง แต่ยังไม่ได้ทำแบบฝึกหัดนะคะนักเรียนก็ลองเขียนไปดูก็ก่อนก็ได้ในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบสอง นักเรียน